สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะก็จะมาเล่าให้อาจารย์เจี๊ยบฟัง มีลูกค้าติว TA ก็คือติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรกับเรานะครับก็ติวกับเรามาประมาณสัก2 ปีแล้วนะแล้วตอนนี้ก็ได้เป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรแล้ว แล้วก็ถลำลึกไปสอบเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ตอนนี้เขาก็แจ้งมาว่าคือแจ้งมาเมื่อวานนี้เองว่า
อืม
เขาสอบผ่านไปแล้ว2ตัว
โอ้
ก็จะเหลืออีก4ตัวใช่ไหม
อีก ค่ะอาจารย์
เขาก็บอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็แรกๆเลยไม่ได้คิดว่าจะไปอยู่ในวงการตรวจสอบเลยแต่เห็นคนอื่นเขาไปติว
อืม
TA กันเขาไปสอบ TA ก็เลยถลำลึกมาสอบแล้วก็ต้องเอาให้ผ่าน
ค่ะ
พอเอาให้ผ่านเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เป็นลำดับต่อไปที่ทำให้เขาเข้าไปอยู่ในวงจรที่จะสอบเป็นผู้สอบบัญชีและอนุญาต
ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยอาจารย์เจี๊ยบก็เจอมาหลายๆคนนะ
ค่ะ
ที่มาแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะแต่เผลอเข้ามาหลุดเข้ามาเหมือนกับที่
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
เราเคยได้ยินคนเขาพูดว่า คุณอยากเป็นอะไรคุณก็ไปอยู่ใกล้เคียงกับคนที่คุณอยากจะเป็น
อืม
วันหนึ่งคุณก็จะได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือในช่วงนี้อาจจะมีสโลแกนว่าถ้าอยากรวยก็ให้คบคนรวย
ค่ะ
คุณก็จะได้รวยอะไรประมาณนี้
<laughs> อา ค่ะค่ะค่ะ
อาจารย์เจี๊ยบไหนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันเป็นยังไงเรื่องราวแบบนี้ที่เราเคยเจอมาเนี่ย
โอ้ค่ะอาจารย์ก็บางทีอ่ะเคยเจอแบบที่มีลูกค้ามาเล่าให้ฟังเนาะเขาบอกว่าบางทีก็เล่น Facebook แล้วก็เห็นโฆษณานี้อยู่เป็นประจำแล้วก็เอ๊ะเขามีการมารีวิวมั่งว่าเนี่ยเขาไปสอบเป็นผู้สอบบัญชีกัน
ทำอะไร อืม อ่า
แล้วก็เลยเริ่มที่จะสนใจก็ ไปลองดูสักทีดีกว่า
อืม
พอไปลองเอ้ยก็พอทำได้นะ
อืม
ก็เลยเอาตามต่อแล้วก็ได้เป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรดังตั้งใจค่ะอาจารย์
อืม
พอเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ นั้นลองเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตลองดูอีกที
อืม
ถ้าไปแล้วมันไม่ใช่ทางก็หยุดแต่ถ้าเกิดไปแล้วมันใช่ทางก็โอเคต่อสอบต่ออะไรประมาณเนี้ยค่ะเจอหลายคนเลย
ครับ ซึ่งท่านนี้นะครับเขาบอกว่าวิชาที่เขาสอบ CPA ผ่านไป2ตัวเนี่ยมันคือกฎหมาย1และกฎหมาย2ซึ่งตัวกฎหมายหรือประมวลรัษฎากรเนี่ยมันก็อยู่ในเนื้อหาติววิชาประมวลของผู้สอบบัญชีภาษีอากรอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ซึ่งเขาก็ติวเรื่องราวของภาษีมาอยู่แล้วตอนที่มาติวกับเรา
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นพอเขาไปสอบ CPA เนี่ยมันก็ไอความรู้เดิมเนี่ยมันก็ไปต่อยอดได้เพิ่มขึ้นแล้วก็สอบผ่าน
อืม อืม
ส่วนวิชาบัญชีมันก็อาจจะคนละโลกกันนะครับเพราะว่าการเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรเนี่ยใช้มาตรฐาน NPA ก็คือกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะ
ค่ะ
คุณก็จะต้องเตรียมตัวสอบสำหรับ28บทนี้ใช่ไหมแต่พอคุณไปสอบ
อืม
CPA เนี่ยเขาไม่ได้เอามาตรฐาน28บทนี้มาออกไง
ค่ะ
เขาไปเอามาตรฐาน PAE ออกก็คือกิจการที่มีส่วนได้เสียสาธารณะเอามาออกดังนั้นมันก็เป็นไปได้ว่าคุณก็จะต้องไปเพิ่มเติมเนื้อหาตรงนี้ออกมา
ต่อยอดได้ว่างั้น
มันอาจจะมีบางส่วนแหละที่ NPA กับ P มันเหมือนกันในหลักการบัญชีแต่ก็มีบางส่วนแหละมาตรฐานชุดใหญ่มันก็มีบางเรื่องที่เราจะต้องไปเรียนเพิ่ม
ค่ะค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เขากำลัง ต่อสู้อยู่แล้วเขาบอกว่าวิชาบัญชีนะเขาบอกว่าสอบตกมาแล้ว4รอบนะ
ค่ะ อื
ยังไม่ผ่านแต่ก็ยังจะสู้ต่อ
ม ค่ะ อืม
อาจารย์เจี๊ยบ
ต้องสู้ต้องสู้
ก็ให้กำลังใจหน่อยก่อนจบ
ก็ดีใจค่ะอาจารย์ที่พอจะ เห็นแนวทางเนาะแล้วก็ได้สอบผ่านแล้วทั้ง2วิชาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยก็ตามต่อค่ะอย่าถอย
ครับ
นะคะตามไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้เป็นเอง
สำหรับผมนะฮะก็มีคำสำคัญของผมแล้วกันนะครับว่า ถ้าเกิดคุณยังรู้สึกว่าชีวิตคุณมันยังไม่ฉูดฉาดหรือมันยังไม่ work เท่าไหร่เนี่ยการเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตที่คุณกำลังเตรียมตัวอยู่เนี่ยนะที่เหลืออีก4วิชาเนี่ยถ้าเกิดคุณสอบผ่านมันได้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนเลย
อืม
จะเปลี่ยนไปอีกลู่หนึ่งเลย
ค่ะ
ดังนั้นก็ขอให้อดทนนะครับเพราะว่าความรู้ หรือทักษะในการทำสอบของคุณเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยวันหนึ่งมันก็จะทำมาซึ่งเงินที่คุณจะหาได้ในอนาคตอย่างแน่นอน
อืมใช่ค่ะ